อ่า มาล่อหากินผลไม้สดๆรอบสวนกับพริกน้ำปลาหวานกันครับ ชมพู่สดๆกับพริกน้ำปลาหวาน มาเพื่อนๆวันนี้มาหากิน บ้านพักเขา <laughs> ขอขออนุญาตกินหน่อยนะครับถ้าไม่เห็นคลิปนี้ก็อย่ากดอย่าเคืองกันนะครับ อืมมีกุ้งแห้งด้วย อืม แล้วชมพู่หวานมาก อืมดู แบบนี้ต้องพกไป พกกลับบ้านด้วย อืม อืม มะม่วงสดๆในกองพันจิ้มพริกน้ำปลาหวานนี่อันนี้ดังได้เต็มที่เลย <laughs> เพราะว่ากองพันที่ทำงานเรา <laughs> โอ้ โอ้ my god เด็ดเด็ดเด็ดมาอีก เด็ดมาอีกกินได้กินได้ไม่หวงอันเนี้ย ของกินอย่าไปหวงกันพี่น้อง นะผมบอกกันนะ <laughs> อย่าไปหวงกัน คุยคุยเลยอุ้ยเด็ดอู้ละยางเยิ้มเลย ยางก็แซ่บหอมกันแหละอย่าไปตื่น อืม อืม กุ้งแห้งหย่อนลงไป ขอหอมใหญ่ อ่า มะม่วงน้อยนี่เป็นอะไรที่หอมมากเพื่อนๆ แต่ที่เห็นตอนดึกๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ มะปุ่นสดๆจิ้มพริกน้ำปลาหวานนี่มะปุ่นหรือฝรั่งนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่า ใครที่เรียกมะปุ่นเหมือนกันคอมเมนต์บอกหน่อยไม่รู้ว่าทางไหนทางเลยน่าจะเรียกมะปุ่นเหมือนกัน <laughs> บักสีดาหรือเปล่า <laughs> มา แซ่บๆโอ้โห ขออนุญาตนะครับใครที่รับชมตอนดึกๆนะครับ หรือว่าใครที่กำลังเปรี้ยวปากอยู่ณตอนนี้ อืม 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 มะขามสดๆจิ้มพริกน้ำปลาหวาน พกไอ้บักปุ่นมากินด้วยเพื่อนๆ <laughs> มา อืมแซ่บๆเลยมะขามน้อย ดู อืม โอ้ เปรี้ยวจี๊ด <laughs> อืม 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 สวง เต็มส้วม